เรามาที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านี่ก็งานชุกทั้งคู่เลยนะคะแต่ก็ยังมีเวลาเนี่ยไปสวีทกันอยู่คนก็ถามว่าเอ๊ะเป็นยังไงสำหรับข่าวดีนะคะของหนุ่มเป๊กแล้วก็นิวค่ะ จอไม้ไล่ถามถึงความคืบหน้าเรื่องการวิวาห์มาได้สักพักกับความรักของนักร้องสาวเสียงดีนิวนภัสสรและพิธีกรหน้าหล่ออย่างเป๊กเปรมณัชค่ะที่ไม่ว่าจะกี่ทีเนี่ยผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้ก็ได้คำตอบว่ารอความพร้อมอยู่ตลอดค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะฝ่ายหญิงก็ดันอึกอักแล้วก็หลุดปากบอกว่าให้ไปถามฝ่ายชายจะดีกว่าคราวนี้นะคะเลยถึงเวลาของพิธีกรหน้าหล่อที่จะต้องพูดถึงเรื่องนี้ซะแล้วว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่าเราประมวลมาให้ได้ชมกันแล้วล่ะค่ะ
ก็หลาย ๆ คนก็ถามกันอะไรเงี้ยว่าคุณแม่อะไรเงี้ยคุณแม่ก็แบบว่าเออยังไม่รีบเนาะก็ทำงานไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้กำลังแบบงานเยอะ
ในปีหน้ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้
คือ ต้องถามทางนู้นเนาะ
รอบอกว่าเออเดี๋ยวไปถามฝ่ายชายไหมว่าจะแต่งตอนไหน
โอ้โห เวอร์ไม่บอกนี่พี่ก็รออยู่เหมือนกันเนี่ย
รออะไรยังรออะไรอยู่พี่เป๊ก
ก็รอแล้วได้อะไรเหรอพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันยังอ้ำอึ้งอยู่เพราะว่า มันต้องผมว่าคุยกันไปตอนนี้มันต้องรอความพร้อมทั้งสองฝ่ายมากกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ทุกวินาที หลายคนบอกว่าอ้าวไหนบอก2 ปีจะแต่งบางทีอาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้บางทีอาจจะหลังจากนั้นก็ได้มันอยู่ที่การคุยกันพอคุยกันแล้วลงตัวแล้วมันเฮ้ยอยู่ดีมันคลิกในวินาทีนั้นเมื่อไหร่ก็มันงั้นเริ่มเลยนะแต่ตอนนี้ก็คิดกันอยู่
ได้แบบว่ามี plan แบบว่าใกล้หรือยังเริ่มคุยกันหรือยังครับ
โอ้โห plan ตอนนี้ยังหาเวลา plan คุยกันยากเลยครับเพราะว่าเวลามันแน่นเนี่ยครับก็คือนิวเขาก็ทำงานกันทุกวันเราก็งานทุกวัน
มี plan แบบทริปสวีทหวานไปไหนหรือเปล่า
ก็มีบ้างน่าจะเป็นแบบหลังปีใหม่ทุกปีที่เราต่างที่จะรู้กันแล้วว่ามีเวลาแค่ตรงนี้นะปีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ส่วนมากจะนัดกันแล้วก็คิด plan กันว่าจะไปไหนครับก็ว่าจะไปที่ แถวขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ยกลายไปดูแบบแสงออโรรา <laughs> เหมือนพูดเล่นใช่ไหมแต่พูดจริงนะ
เป๊กและนิวนะคะไปสวีทกันคราวนี้เนี่ยก็ขอให้มีข่าวดีกลับมาบอกแฟนๆนะคะที่ตั้งตารอกันด้วยนะคะเพราะว่าอากาศที่นั่นเนี่ยก็ดูจะเป็นใจให้คนรักเนี่ยได้สำลักความหวานกันด้วยล่ะค่ะ
แหมเห็นเป๊กบอกรอรอเราก็นึกว่ารอนิวมาขอ
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าพี่เป๊กมีโอกาสพูดแบบนั้นได้แบบเล่นๆขำๆเนอะ
จริงเหรอนะไม่ต้องเป็นไรไม่ต้องไปเร่งค่ะยังเด็กอยู่ยังไงก็เดี๋ยวทำงานเก็บเงิน
ค่ะ ใช่แต่คู่นี้ confirm นะคะว่าความน่ารักของเขาความหวานของเขาเนี่ยมีให้กันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ